สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะเราจะพาทุกคนมารับของฟรีค่ะ จะเป็นน้องเพนกวินคริสต์มาสแบบนี้นะนี่เลย มีใส่หมวกนะคะซันตาคลอสด้วยนะ อันนี้นะคะแจกฟรีทั้งหมดเนี่ย 7,500 ชิ้นด้วยกันค่ะ โดย map ที่แจกของฟรีนะคะ ก็จะเป็น map นี้เลย Limited Marble Race นะคะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ map ไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ ในการรับของฟรีนะคะ เมื่อเราเข้ามาใน map แล้วเนี่ย map นี้นะคะเขาก็จะมีเงื่อนไขบอกเราอยู่ค่ะว่า ในนี้นะคะจะมีทั้งหมด 100 ผู้เล่นนะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องไปให้ถึงจุดหมายปลายทางเนี่ยให้ได้เป็นคนแรกนะคะ เป็นอันดับหนึ่งเท่านั้น จึงสามารถรับของฟรีชิ้นนี้ได้ค่ะ ตรงนี้นะคะในการแข่งขันเนี่ยเขาจะมีเวลาประมาณ 5 นาทีนะคะ ใช้เวลาในการแข่งเนี่ยประมาณ 5 นาทีนั่นเอง ซึ่งใครนะคะที่เป็นอันดับหนึ่งคนแรกเนี่ยก็จะได้รับของ Limited UGC นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการเล่นนั่นเองนะคะ ดูได้เลยว่าตัวเองเนี่ยอยู่ลำดับที่เท่าไหร่นะคะ ได้ที่ด้านบนของจอได้เลยค่ะ นี่นะคะเราเนี่ยจะต้องไปถึงจุดหมายปลายทางให้ได้นะคะ ซึ่งมันค่อนข้างจะไกลนะคะ แล้วก็จะมีหลากหลายด่านเนี่ยให้เราเล่นเลยนะ นี่จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคนก็คลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้เลยนะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายค่ะ